สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้บ่าวเจ๋งคนอุบลจะมาทดสอบสนูว่าวให้พี่น้องชาวว่าวได้รับชมนะครับสำหรับใบใบแรกคันแรกก็จะเป็นคันหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ขอโทษขออภัยครับคันหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรอัดด้วยประกับไม้รานให้อย่างดีครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังครับทำนองเสียง ใบสิบสองมิลครับผม นี่นะครับสำหรับใบแรกคันแรกคันหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรทำนองเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เกิดการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาชมอ่าคันที่สองต่อเลยนะครับ ใบไม้ครับ ตัวนี้เป็นใบที่สองของวันที่สิบเอ็ดนะครับ เดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่นะครับคันร้อยสามสิบเซนติเมตรอีกหนึ่งคัน ไปสิบสองมิลครับเริ่มครับ นี่นะครับสำหรับใบนี้นะครับก็เป็นใบที่สองของเรานะครับสำหรับวันนี้ครับ เสียงก็ทำนองเสียงกลางนะครับครับ มาเดี๋ยวมาชมกันใบที่สามต่อครับผม ใบใหม่ครับผมใบที่สามครับของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ตัวนี้เป็นใบที่สามนะครับคันหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรอัดด้วยประกับไม้รานนี้นะครับให้อย่างดีเลย ใบสิบสองมิลนะครับ เดี๋ยวมารับฟังครับท่านผู้ชม ครับ นะครับผมใบที่สามคันที่สาม ครับผมนี่ก็เป็นใบที่สามนะครับทำนองเสียงก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันใบที่สี่ต่อเลยนะครับผม ใบใหม่ครับ ใบที่สี่ กันหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนหน้านั้นสามใบทดสอบไปคันร้อยสามสิบ ใบนี้เป็นใบที่สี่ คันหนึ่งร้อยห้าสิบเดี๋ยวมาฟังครับ ครับ สำหรับทำนองเสียงก็ประมาณนี้นะครับ คัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรซึ่งเป็นใบที่สี่ และเป็นใบสุดท้ายของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ หากพี่น้องท่านใดชอบคันไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่า อ่า ท่านชอบทำนองเสียงไหนครับ เพื่อเป็นวิทยาทานในการศึกษาขั้นตอนต่อไป นะครับ ขอบคุณมากๆครับ